รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์เวลา 14:30 น.ถึง 15 น.โดยประมาณ อยู่กับปามี่นุจรินทร์พิทักษาทางททบ 5 เช่นเคยเป็นประจำค่ะ แต่ตอนนี้มีข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ชม เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
กระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรม Thailand E-Commerce Expo 2021 กิจกรรมค้าออนไลน์สุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ตลอด 1 เดือนเต็ม ผ่านทาง www.thailandecommerceexpo.com เริ่มกิจกรรม 15 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม 2564 พร้อมร่วมมือกับแพลตฟอร์มพันธมิตรด้านอีคอมเมิร์ซกว่า 30 หน่วยงาน เสริมพลังให้ผู้ประกอบการไทย เติบโตบนโลกออนไลน์ผ่าน 5 กิจกรรมหลัก Guru Talk Platform Sharing Switch On การประกวดสุดยอด Thailand E-commerce Genius 2021 และ DBD Online Mega Sale ขนสินค้าเด่นจากชุมชนทั่วประเทศ มาเสนอขายนักช้อปปิ้งด้วยราคาสุดพิเศษสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่แบบพรีเมียม ส่งต่อความสุขให้แก่ผู้รับ โดยนายสินิตเลิศไกล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานแถลงข่าวมหกรรม Thailand E-Commerce Expo 2021 พร้อมด้วยนายทศพลทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เจ้าหน้าที่ และพันธมิตรด้านอีคอมเมิร์ซชั้นนำกว่า 30 องค์กรเข้าร่วมงานในครั้งนี้
การจัดงาน Thailand E-Commerce Expo 2021 ได้รวบรวม Ecosystem ของ E-Commerce ไว้บริการอย่างครบวงจร โดยร่วมมือกับพันธมิตรมากกว่า 30 หน่วยงาน นับว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของผู้เชี่ยวชาญด้าน E-Commerce และ Influencer แนวทางการทำการค้าออนไลน์ ในปัจจุบันผู้บริโภคก็มีความคุ้นเคยในการซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น ผู้ประกอบการไทยจำเป็นต้องเตรียมความพร้อม ปรับตัวพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มช่องทางการค้า และสร้างโอกาสการค้าออนไลน์ รองรับยุค New Normal ดังนั้นผมจึงได้มอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งมีภารกิจในการส่งเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการให้เข้มแข็งและแข่งขันได้ผลักดันให้ธุรกิจเติบโตและสามารถรองรับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้ ในปี 2565 วางแผนที่จะเร่งพัฒนาทักษะและสร้างโอกาสทางการค้าออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการชุมชนภูมิภาคเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งจัดแคมเปญส่งเสริมการขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับสินค้าชุมชน และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเติบโต อย่างยั่งยืน
นายเกรียงยศสุลาภารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเข้าตรวจเยี่ยมโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครที่อนุญาตให้เปิดทั้งหมด 62 โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนานาชาติและโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาเป็นโรงเรียนเดียวในเขตคันนายาวที่เป็นโรงเรียนสายสามัญที่ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการเรียนการสอนโดยมีดร.สัจจาศรีเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาดร.อุดมพรหมพันใจผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้แทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาคุณจิรวิวัฒน์เจริญปิยบุตรผู้จัดการและผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาให้การต้อนรับเยี่ยมชมโครงการเรียนเตรียมแพทย์สู่ระดับอุดมศึกษาโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาซึ่งเป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการเป็นนักเรียนสู่แพทย์
เท่าที่มาตรวจเยี่ยมเนี่ยมีความพร้อมไม่ว่าจะด้านความสะอาดปลอดภัยหรือว่ามาตรการโควิดต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วที่เรามาดูวันนี้เพื่อมาเรียนรู้มีแนวทางในการสอนแนวทางบริหารจัดการเพื่อที่ให้เด็กเนี่ยที่เรียนเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยสามารถมีอนาคตที่สดใสได้เราจะได้เอาไปทำความร่วมมือกันในการสอนในการบริหารจัดการศึกษาของกรุงเทพมหานคร
จากวันนี้นะครับที่ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ผู้อำนวยการเขตคันนายาวที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม รู้สึกยินดีที่ทางผู้ใหญ่ให้ความสำคัญโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาเป็นโรงเรียนทางเลือกการเตรียมพร้อมสู่คณะแพทย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนทางเลือกแห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นการเตรียมพร้อมสู่แพทย์อยากให้นักเรียนที่มีความสนใจในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพแพทย์ทันตเภสัชพยาบาลโรงเรียนเราได้เปิดการเรียนการสอนแบบ onsite แล้ว ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวในเขตคันนายาวขอให้ความมั่นใจในมาตรการโควิดของเราครับ
ตัวแทนชาวประชานุกูลซอยรัชดาภิเษก 66 และ 68 ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการสร้างคอนโดยักษ์ยื่นหนังสือถึงสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนผ่านนายศรีสุวรรณจันยาคัดค้านต่อต้านการก่อสร้างคอนโดสูง 18 ชั้นยาวติดกันเกือบ 300 เมตรภายในซอยรัชดาภิเษก 66 กับ 68 ซึ่งเป็นซอยแคบพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่พักอาศัยของชาวชุมชนที่อยู่กันมานานกว่า 50 ปีชาวชุมชนไม่เห็นด้วยเพราะส่งผลกระทบต่อมลพิษเสียงฝุ่นละอองและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากไม่เป็นไปตามเงื่อนไขกฎกระทรวงฉบับที่ 33 และที่แก้ไขเพิ่มเติมออกตามพรบควบคุมอาคาร 2522 และ 2544
ชาวบ้านในซอยรัชดาภิเษก 66 อันนี้ 68 ขนาบคู่กันนี่ก็ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าการพัฒนาโครงการคอนโดในฝั่งด้านโน้นทิศเหนือด้านนี้ทิศใต้ดวงอาทิตย์มันจะมาตะวันออกไปจนถึงตะวันตกงั้นตึกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นพนังสูงกั้นทิศทางลมแล้วก็ทิศทางแสงแดดงั้นคนที่อยู่ด้านทิศตะวันตกจะไม่สามารถได้รับแสงแดดยามรุ่งอรุณได้เลยจนกว่าจะอาทิตย์ตรงหัวจึงจะได้รับส่วนคนทางด้านทิศตะวันออกจะมองพระอาทิตย์ sunset ก็ไม่ได้นี่คือประเด็นปัญหาย่อยๆที่เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าชาวบ้านที่เขาอยู่โดยรอบพื้นที่ในรัศมี 100 เมตรจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก เรื่องการจราจรไม่ต้องพูดถึงย่านประชานุกูล ย่านวงสว่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรค่อนข้างจะหนาแน่นทั้งช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นได้รับผลกระทบแน่นอน แต่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยคัดค้านมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 59 นะครับไม่ใช่เพิ่งมาคัดค้านเสียงคัดค้านของชาวบ้านอาจจะกลายเป็นเสียงแมงวีไม่มีเสียงดังมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นงั้นเรื่องนี้ชาวบ้านก็เลยมาร้องสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนให้ช่วยเป็นธุระในการเรียกร้องความเป็นธรรมเพื่อนำเรื่องนี้ไปสู่การหาข้อยุติในชั้นศาลก็คือเราจะนำความนี้ไปฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อหาข้อยุติเรื่องนี้นั่นก็คือเพิกถอนรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมฉบับนี้เพื่อให้กลับไปทำใหม่ให้มีมาตรการออกมารองรับประเด็นปัญหาที่ชาวบ้านเขาวิตกกังวลทั้งหมดอย่างเป็นรูปธรรม
ตั้งแต่วันที่เขามาบอกว่าจะทำโครงการนี้เราก็รู้เลยความเดือดร้อนถึงเราแน่ ติดบ้านเราประมาณ 8 เมตรค่ะไอ้ที่เขาพูดว่าระยะ100 เมตรเนี่ยอย่าไปฟังเลย 8 เมตรค่ะ ตั้งแต่ลงเสาเข็มเราก็ต้องเดือดร้อนแล้ว อากาศก็เป็นพิษ เพราะเขาสร้างเสร็จทุกคนก็ต้องมีแอร์ไอ้คอมเนี่ยมันก็จะมาทางบ้านเรา อยากให้เขาเปลี่ยนแบบเราไม่ได้ไปห้ามไม่ให้เขาสร้างค่ะ ให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะ
ผมอาจจะมีเป็นคนเดียว ในทั้งชุมชนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบอาจจะมากมากมากกว่าคนอื่นก็ได้ เพราะว่า ผมได้รับผลกระทบทั้งทางสุขภาพแล้วก็ทางทรัพย์สินนะฮะ
บ้านที่อยู่ติดกับโครงการเป็นบ้านที่ได้รับผลกระทบทางตรงกับโครงการนี้โดยตรงเลยค่ะ เราได้มีการร้องคัดค้านมาตั้งเดือนสิงหาปี 59 จนมา 5 ปีแล้วนะคะ อย่างมันอากาศเนี่ยมันเสียหมด ไม่ว่าจะบดบังทิศทางลมและแสงแดด ให้ช่วยพิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะ ช่วยเห็นความเดือดร้อนของประชาชนด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับข่าวสารมากมายที่ปัมมี่นำมาฝาก แต่ช่วงนี้คนละไม้คนละมือลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรตามไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมชีวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ครับเรามายังณพิธีสำคัญนั่นคือพิธีประทานรางวัลเทพมเหศักดิ์ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำประจำปีพุทธศักราช 2564 และที่แน่นอนครับสิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรตินั่นคือรางวัลนี้ได้รับพระกรุณาจากองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงเป็นประธานอุปถัมภ์ในพิธีประทานรางวัลในครั้งนี้ และสำหรับรางวัลในครั้งนี้ครับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับบริษัทห้างร้านสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐที่ให้โอกาสกับพวกเราพี่น้องคนพิการได้มีอาชีพมีงานทำและสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดูแลครอบครัวได้อย่างมีความสุขและไม่เป็นภาระกับสังคมสำหรับวันนี้กิจกรรมและพิธีประทานรางวัลเทพมเหศักดิ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ ไปครับ
ณรงค์ไปวันเสาร์ครับ วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับสมาพันธ์แรงงานสมาคมสมาพันธ์แรงงานคนพิการไทยในการจัดโครงการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบการ ที่ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ เรียกว่ารางวัลเทพมเหสักก็หวังว่ารางวัลเทพมเหสักจะช่วย ให้สถานประกอบการหันมาให้ความสำคัญในการจ้างงานคนพิการ และช่วยการจ้างงานคนพิการให้คนพิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ดีกินดีเพื่อชีวิตที่ มีความมั่นคง ยั่งยืนและมั่งคั่งต่อไป
ชัยพรภูผารัตน์ครับ ผู้อำนวยการสำนักงาน สภาคนพิการทั่วประเทศแห่งประเทศไทยและที่ปรึกษาอาวุโส วันนี้เป็นรองประธานการจัดงานมอบรางวัลมเหสักนะครับ ก็รู้สึก เป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ได้รับรางวัล พระมเหสักวันนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนก็ทำงานมา ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ อยากให้ทุกคนนะครับ รักษาความดีนะครับ รักษาเกียรติคุณนะครับ รักสามัคคีดูแลสังคมนี้นะครับ ที่ยังมีคนยากไร้ยังมีคนด้อยโอกาสนะครับ เพื่อให้ มีความเท่าเทียมนะครับ แล้วก็รางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ขอให้รักษาความดีนี้ตลอดไปครับ โครงการนี้ยังคงมีต่อนะครับ เพื่อต้องการที่จะไปคัดสรรนะครับไปเชิญผู้ที่ให้การสนับสนุนองค์กรคนพิการ คนที่ทำงานนะครับเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ พวกจิตอาสานะครับ จากหลายๆหน่วยงานนะครับ ทุกๆภาคส่วนนะครับ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ เพื่อเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งหมู่ตระกูลครับ
ครับสวัสดีครับผม ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับคือเราทำนี่โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแต่ความดีนะครับที่เราทำเนี่ย มัน ขจรกระจายไปทั่วเราจะไม่หยุดทำความดีเราจะทำความดีนี้ตลอดไปไม่ใช่เพื่อรางวัลไม่ใช่เพื่อสิ่งที่จะได้มาซึ่งเป็น สิ่งที่ตอบแทนที่เราทำ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กิจกรรมดีๆ ในพิธีประทานรางวัลเทพมเหสักที่ได้รับพระกรุณาจากองค์หม่อมเจ้าไทยกัญญาภานุพันธ์ทำให้เราเห็นแล้วว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อาทิเช่น ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ท่านอธิบดีกรมจัดหางานของกระทรวงแรงงาน รวมถึงความร่วมมือร่วมใจภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้อำนวยการสำนักงานเขตหนองแขมหรือแม้แต่กระทั่งท่านอธิบดี มหาวิทยาลัยธนบุรี ซึ่งท่านได้เอื้อเฟื้อและจัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดเตรียมพิธีรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ให้พวกเรามาร่วมกันส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำและทำให้พวกเราคนพิการจะมีความภาคภูมิใจอยู่ในสังคมไทยได้อย่างปกติสุข และที่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราศิลปิน อาทิเช่น พี่บุ๋มปนัดดานะครับ พี่ไทยพี่บินบรรลือฤทธิ์หรือพี่เคเยาวราชจิตอาสา รวมถึงห้างร้างบริษัทต่างๆ และอีกผู้นำคนพิการที่ได้เข้ามารับรางวัลในครั้งนี้ ทุกท่านล้วนแล้วแต่มีความปิติปลื้มใจที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า และแน่นอนครับสำหรับในปีต่อไปประจำปี 2565 เราจะจัดพิธีแบบนี้ขึ้นอีกหนึ่งครั้ง และจะจัดเป็นทุกๆปี เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณสำหรับผู้ที่ส่งเสริม และสนับสนุนทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนพิการไทยครับ วันนี้ผมชีวนนท์และรายการขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ทุกท่านได้ติดตามและรับชมรายการคนละไม้คนละมือ สวัสดีครับ
กับเรื่องราวกิจกรรมเพื่อสังคมที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ช่วงข่าว Hot News Time จะมีข่าวร้อนๆอะไรมาฝากไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีเอเปกประจำปี 2021 ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยได้กล่าวถ้อยแถลงในนามประเทศไทย การดำเนินงานเพื่อนำไปสู่การจัดทำเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกและการสนับสนุนระบบการค้าพหุภาคีและการเจรจาภายใต้องค์การการค้าโลก WTO โดยที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งได้นำเสนอมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ผ่านการใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้า อาทิโครงการปั้น CEO Gen Z และการสร้างนักธุรกิจยุคใหม่ให้ความรู้ในการทำตลาดการค้าออนไลน์ ซึ่งรวมถึงภาคการเกษตร การค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และออฟไลน์ในช่วงโควิด -19 โดยสร้างมูลค่าการค้าได้สูงกว่า 4,700 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมทั้งการจับคู่ธุรกิจออนไลน์มากกว่า 2,030 คู่ สร้างมูลค่าการส่งออกมากกว่า 2,800 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่งผลให้การส่งออกของไทยในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2564 มีมูลค่ามากกว่า 199,900 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ 15.5
เอเปกนั้นถือว่าเป็นข้อตกลงความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ แต่ยังไม่ได้เป็น FTA ซึ่งเอเปกมีด้วยกัน 21 เขตเศรษฐกิจที่มาเป็นสมาชิกมีประชากรรวมกัน 2,900 ล้านคน แล้วก็ GDP ของ 21 เขตเศรษฐกิจ ซึ่งก็ประกอบด้วย 20 ประเทศกับ 1 เขตเศรษฐกิจ มูลค่าการค้าที่ไทยมีกับเอเปกนั้นคิดเป็น 70% ของไทยที่ค้ากับโลก หมายความว่าถ้าเราค้ากับโลก 100% เราค้ากับเอเปก 70% ประเทศไทยส่งออกไปยังกลุ่มประเทศเอเปกหรือเขตเศรษฐกิจเอเปก 9 เดือนนี้คิดเป็นมูลค่า 4,426 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าประเทศไทยได้ดุลการค้ากับกลุ่มประเทศเอเปก 3,885 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับ 9 เดือนแรกของปีนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันนางสาวนิชารังคศิริในช่วงข่าว Hot New Time ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2564 กันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้นะคะเป็นงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีค่ะ และปีนี้นะคะเขาจัดภายใต้แนวคิด ศิลปะวิทยาศาสตร์ และเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะก็จะจัดขึ้นนะคะที่ฮ9ถึง12 Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 พฤศจิกายน 2564 นั่นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของปีนี้นะคะ เขาจัดภายใต้ธีม Virtual Science Fair หรือการดูผ่านที่บ้านได้ แล้วก็มารับชมในงานก็ได้ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าพิเศษมากๆแน่นอน และจะพิเศษยังไงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันได้รับเกียรติจากนายสุวรงค์วงศ์สิริ รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะคำถามแรกนะคะสำหรับในงานนี้ค่ะ ดิฉันอยากทราบว่าความเป็นมาของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ย จริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2527 ตอนนั้นยังเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แต่ว่าเรามาปรับเปลี่ยนให้เป็นชื่อของมหกรรมเมื่อปี 2549 โดยการขยายพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็มีหน่วยงานร่วมจัดทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่จัดนิทรรศการมากกว่า 10,000 ตารางเมตรนะครับ แล้วปีนี้ก็มีความเป็นพิเศษคือเราเป็นแบบไฮบริดผสมผสานระหว่าง on ground on ground ก็คือจัดงานที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีฮ9ถึงฮ12 เวลา 09:00 ถึง 19:00 นะครับ
ค่ะ
เป็นเวลา 11 วัน อีกอันนึงเราเรียกว่าระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปนะครับ
ได้เลยค่ะ แล้วจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี้ยค่ะ การจัดงานนี้เนาะก็คือหลังจากเปิดประเทศสดๆใหม่ๆเลย ก็เลยอยากทราบว่าเรามีแผนการจัดงานยังไงบ้างกับการรับมือตรงนี้อะค่ะ
คือ
อืม
เราก็เปิดให้รับจองเป็นกลุ่มนะครับ หรือเป็นคณะ หรือเป็นส่วนบุคคลก็ดีเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา การรับจองเนี่ยจะทำให้เราทราบว่ามียอดจองเท่าไหร่ จะได้เตรียมแผนถูก
ค่ะ
เราจะแบ่งรอบการเข้าชมเนี่ยที่ Impact นี่นะครับ เป็นวันละ 5 รอบ รอบละประมาณ
อืม
6,670 คน ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า จะเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามมาตรการของสบค เรื่อง distancing นะครับ อีกอันนึงเราก็มีระบบออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็คือ เรามีประตูอยู่ประตูหนึ่งนะครับ ก็คือผ่านเว็บไซต์ thailandnstfair.com
ค่ะ
เมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์อันนี้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ เราจะพบกับการถ่ายทอดผ่าน Facebook ซึ่งจะมีการเชื่อมต่อกัน ถ่ายทอดอะไรครับ ก็คือในงานเนี่ยเรามี pavilion หลักนะครับ ที่เรียกว่าเป็นนิทรรศการส่วนกลางเนี่ยถึง 10 นิทรรศการ 10 pavilion Facebook ก็จะไปถ่ายทอดโดยไอดอลนะครับ โดยพิธีกร โดยดาราอะไรก็ตามเนี่ยเป็นการนำชมพร้อมกับสามารถร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์ไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะโหบอกเลยว่าอันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับธีมการจัดงานในปีนี้นะคะแล้วถ้าพูดถึงกับเรื่องธีมในงานที่โดดเด่นนะคะมีอะไรบ้างคะในปีนี้
ธีมปีนี้นะครับธีมหลักก็จะเป็นเรื่องของศิลปะวิทยาศาสตร์ และเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
การเรียนวิทยาศาสตร์บางคนก็ว่าเป็นเรื่องยากนะครับ การที่เอาศิลปะเข้ามาผสมผสานเนี่ยก็เหมือนสมองเราเนี่ยจะมีซีกซ้ายและซีกขวา ซีกหนึ่งก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ ต้องมีการคำนวณนะครับ อีกซีกหนึ่งก็เป็นเรื่องของอารมณ์ สุนทรียภาพ วิทยาศาสตร์เมื่อมาผสมผสานกับศิลปะเนี่ยจะทำให้เกิดสุนทรียภาพในการเรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่นโน้ตดนตรีนะครับ ก็จะมีเรื่องของคณิตศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราดีไซน์ sculpture หรือว่าตัว landmark นะครับ ผสมผสานระหว่าง sculpture ที่เป็นรูปของสมอง แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเครื่องดนตรีเป็น kinetic
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผู้ชมสามารถไปถ่ายรูปเป็น landmark แล้วก็ได้เห็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และศิลปะเนี่ย แสดงควบคู่กันไปด้วยครับ
เชื่อว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยค่ะแล้วทีนี้สำหรับไฮไลท์ที่ทุกคนมาแล้วไม่ควรพลาดเลยอันนี้ก็คืออย่างที่ท่านบอกไปใช่ไหมคะมีอะไรอีกไหมเอ่ย
ครับ มีครับจาก
อืม
10 pavilion ที่ได้เรียนไป เรามี pavilion ที่ว่าเป็นไฮไลท์พลาดไม่ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
อันแรกก็เป็นเรื่อง 5G ปีนี้เรานำเทคโนโลยีล่าสุดของหัวเว่ยนะครับ มาจัดแสดงในแกลเลอรี่เรื่อง
อืม
5G นะครับ 5G เนี่ยไม่ใช่เรื่องของโทรศัพท์มือถือไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับ แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ อยู่แบบ ทันสมัยแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่าง ทันสมัยมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการผ่าตัดออนไลน์ก็ดีอะไรเงี้ยนะครับ นอกจากนี้เรายังมีอีก pavilion หนึ่งที่อยากจะแนะนำแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของโครงร่างสร้างเรื่องนะครับ หรือ The Skeleton ก็จะเป็นการแสดงเรื่องโครงกระดูกนะครับของวาฬบูด้านะครับ
อืม
ซึ่งเสียชีวิตในประเทศไทยทางภาคใต้เนี่ย ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยก็ได้สตาฟแล้วก็นำวาฬบูด้าซึ่งเป็นโครงกระดูกมา
ค่ะ
แต่โครงกระดูกเฉยๆเนี่ยก็ไม่เกิดความตื่นเต้นเนาะ เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า AR VR เนี่ยมาผสมผสาน ก็จะทำให้เห็นว่าวาฬบรูด้านั้นมีชีวิตฟื้นกลับมาขึ้นอีกครั้งครับ
โอ้โห อันนี้คือนอกจากที่เราจะไปพบได้ที่พิพิธภัณฑ์แล้วงานนี้คือเป็นไฮไลท์จริงๆนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเนาะก็สำหรับอีกคำถามหนึ่งค่ะ อยากจะให้ท่านนะคะเชิญชวนประชาชนแล้วก็พี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านให้มางานนี้นิดนึงค่ะ
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติปี 2564 ก็นับว่าเป็นงานแรกๆ มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะให้เยาวชนสังคมไทยแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเชิญชวนเข้ามาร่วมกิจกรรม เพราะว่าอยู่ในห่วงที่ว่าเราจะเปิดประเทศนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ เพราะว่า ปีนี้เราเน้นเรื่องของเยาวชนนะฮะให้เกิด
ค่ะ
การสร้างแรงบันดาลใจนะฮะมีจินตนาการ มีสุนทรียภาพในการเรียนรู้ แล้วก็เรามีผลงานของเยาวชนที่ได้รับรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวรวมทั้งท่านปลัดกระทรวงด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนว่าอย่าพลาดนะครับ วันที่ 9 ถึง 19 เป็นเวลา 11 วันนะครับ 0900 ถึง 19.00 Impact เมืองทองธานีฮ9ถึงฮ12 นะครับ มาได้ทุกวันนะครับ จองล่วงหน้าผ่าน www.thailandnstfair.com ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องดิฉันขอเสริมท่านนิดนึงว่างานนี้นะคะเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแล้วก็นอกจากจะได้รับความรู้นะคะแน่นอนว่าได้รับพบเจอกับความทันสมัยที่หาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะกับคุณสุวรงค์วงศ์ศิรินะคะรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการนะคะองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติที่มาให้ความรู้ข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
วัดหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2564 เพื่อสมทบทุนจัดสร้างกุฏิศาลาทรงไทย โดยพระประหลัดจรวดมหาปุญโญ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน งานทอดกฐินสามัคคี เป็นประเพณีที่มีความเกี่ยวข้องกับการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นๆ จะได้รับอานิสงส์กฐิน ตามวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ การทอดกฐินจึงเป็นบุญใหญ่ และเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามให้ดำรงอยู่ตลอดไป การทอดกฐินเพื่อเสริมสร้างทานบารมีให้กับศรัทธาสาธุชน
ก็เพราะแรงศรัทธานี่แหละอย่างที่กล่าวว่าเคยมาเขาก็ต้องมาบางคนไม่คิดจะมาติดธุระก็หยุดธุระอื่นมาก็มีมาจากหลายๆที่หลายๆแห่งแล้วปีนี้ก็ตรงกันหลายวัดแต่วัดหัวถนนเราก็เนี่ยก็ยังมีศรัทธาสาธุชนญาติโยมมากันหนาแน่นเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาก็ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณขอบใจเป็นอย่างมากปัจจัยที่ได้ในวันนี้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปลงที่การก่อสร้างกุฏิทรงไทยเป็นเรือนไม้จะอนุรักษ์ไม้แบบเก่าไว้บ้างเพราะว่าหลังเก่าที่รื้อไปนี่มันก่อสร้างจากปูนครึ่งปูนครึ่งไม้ภาษาชาวบ้านเรียกอย่างนั้นพื้นฐานข้างล่างนี่ที่มันเป็นปูนนี่มันแตกเพราะว่ามันถูกน้ำบ้างถูกความชื้นบ้างเหล็กที่มันเป็น อยู่ข้างในมันก็ดันออกมาแตกหมดจะให้ช่างมาดูแล้วจะซ่อมมาดูอย่างเดียวก็ไม่คุยกับอาตมาแล้วจะซ่อมคณะกรรมการบางคนก็บอกว่าซ่อมไม่ได้หรอกไม่มีใครเขาอยากจะซ่อมช่างก็ไม่กล้าพูดความจริงชาวบ้านจึงเป็นคณะกรรมการก็เลยบอกว่าต้องรื้อและสร้างใหม่มันก็ตรงกับเจตนาของคณะกรรมการและอาตมาว่าอยากจะสร้างเป็นเรือนไทยเพราะเดิมที่แรกวัดนี้เป็นกุฏิเรือนไทยเกือบทั้งหมดมันก็หลายสิบปีเกือบ100 ปีมันก็เลยเปลี่ยนเป็นปัจจุบันนี้ก็อยากจะอนุรักษ์สิ่งเก่าๆซึ่งมันหายไปจากสังคมไทยก็คือบ้านเรือนไทยมันเป็นบ้านสมัยใหม่หมดก็อยากจะอนุรักษ์ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเรือนไทยของเราแบบไทยของเราเป็นอย่างไรมีอย่างไรเจริญพร
ในขณะนี้ได้ดำเนินการรื้อถอนกุฏิหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างมากเพื่อเป็นสถานที่ก่อสร้างปราสาททรงไทยขึ้นหากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
สำหรับวันนี้เวลาหมด และใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้า สำหรับวันนี้ปามี่และทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ